โอ้ดูใหญ่กว่าเพื่อน ทุกคนมาอยู่พอออนตกตกมุมค่ะทุกคน
ไม่เผื่อไลฟ์ไงมันจะโดนหนูนะ
ก็ก็ก็ไประวังหน้าน้องนิดนึงค่ะ โอเค ready set อ่ะเดี๋ยวนิ้วนิ้วนิ้ววอร์มนิ้วก่อนโอเคหนึ่งสองสาม You can count on trees like one two three กัดลิ้นก่อนกัดลิ้น
Three
ไม่กัดลิ้นแล้วคือกัดกัดนี่ที่นี่นี่ฟันใช่ไหมแล้วดึง three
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 คืออย่าอย่าออกเสียงต้อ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 งพ่นพ่นเออเหมือนจะพูดว่า three เหมือนเหมือนเหมือนครูดวงจันทร์กำลังจะไปเนี่ยแล้วนี่คือดึงไว้ไม่ไปเวลาถ้าเกิดว่ายังจะลากไปก็จะไปแบบเป๋ๆใช่ไหมอันนี้เหมือนกันเราเรากัดลิ้นเราไม่ให้มันมันทำในสิ่งที่มันเคยทำอ่ะ มันจะมันจะล็อกให้คำเป็นคำว่า three โอเคเอาใหม่ โอเคนี่นะคะอันนี้เป็นต้นแบบนะคะของนักเรียนที่กำลังจะร้องให้ฟังหลังจากนี้นะคะ You can count on trees like one two three โอเคนะคะนี่จะเป็นเพลงที่เราจะร้องตอน หลังเคารพธงชาตินะคะ สั้นๆ You can count on trees like one two three.
You can count on three like one, two, three. You can count on three like one, two, three.
You ready? Yes, I am.
You can count on three like one, two, three.
Okay. Are you ready? Yes. Okay. Let's go.
You can count on three.
ไม่ใช่
You can count on three like one, two,
Ready? Yes.
Yes, I am.
Okay.
You can count on three like one, two, three.
อืม เก่ง หนึ่ง สองสาม
Three like one, two, three. You can count on three like one, two, three. You can
อ่ะเดี๋ยวสอง
You can count on three like one, two, three.
Three three กัดลิ้นไว้ three three เก่ง